สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ เดือนเมษายนนะ มาในคอนเทนต์นะคะ หัวข้อข้อความรักจากเขานะคะ เขากำลังนะคะรู้สึกอะไรคิดอะไรอยู่นะคะ เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะ วันที่นะคะชาวราศีพฤษภนะคะ วันที่แบบสากลนะใต้คลิปนะคะ หรือใต้คอมเมนต์นะคะ ที่ปักหมุดไว้ จะมีรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวหรือการจัดเลขมงคลนะคะ ในช่องชุมชนจะมีรีวิวนะคะ ช่อง playlist สามารถไปรับชมนะคะวิดีโอเก่าๆของหมอแจนได้ ขอบคุณยินดีต้อนรับสำหรับชาวส่อง แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามเรื่อยๆมานะคะ ชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิดวันที่ 20 เมษายนนะคะ ถึง 20 พฤษภาคมรายละเอียดวันที่ตามนี้ ถ้าท่านใดคิดว่าเป็นชาวราศีพฤษภนะคะ ยึดถือแบบ ราศีหรือลัคนาตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ถ้าดูแล้วตรงหรือแม่นยำก็สามารถรับชมได้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เอาละค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ ใน สิ่งเหตุการณ์นะคะที่ผ่านไปแล้วเนาะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ชาวราศีพฤษภนะคะ เหตุการณ์ใดบ้างนะคะที่ได้ผ่านไปแล้วนะคะ ขอดึงพลังงานนะคะ เป็นแบบภาพรวมนะคะ ของใครเนาะนะคะ เอาละค่ะ การดูครั้งนี้นะคะไม่สามารถยึดถือหรือทึกทักได้นะคะ ให้ดูเป็นไกด์ไลน์แค่นั้นเนาะนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะหรือนะคะ แบบเป็นการคลายเครียดไปแล้วกันเนาะนะคะเอาล่ะชาวราศีพฤษภนะคะไพ่ใบแรกพลังงานใบแรกของคุณเลย อยากจะเดินทางไปไหนคะหรือมีใครจะเดินทางมาหาคุณ Knight of Wands มีการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ หรือความรักนำพามาให้พบเจอกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นลูกค้า partner buddy หุ้นส่วนหรือคุณต้องการเดินทางไปไหนเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะหรือใครบางคนกำลังอยากจะเดินทางมาเข้ามาในชีวิตคุณ หรือมีใครเดินออกไปจากเราก็ได้เหมือนกันนะ เอาละค่ะความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมา การให้และได้รับไม่เท่าเทียมกันนะคะมีใครบางคนนะคะอาจจะอยู่ทางไกลอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะรอคอยวันที่จะได้พบเจอกันนะใครบางคนที่เคยหายไปนะคะอาจจะวนเวียนกลับมาได้เป็นไพ่สองเหรียญนะ The Devil มีพลังงานชาวราศีมังกรนะคะโดดเด่นของชาวราศีพฤษภที่ขึ้นมาแสดงว่าในอดีตเป็นความรักความสัมพันธ์เขาคนนั้นอาจจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศหรือเดินทางไปทำงานที่อื่นนะคะเป็นการที่ไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะคะอาจจะมีการวนเวียนกลับมาหรือเป็นความรู้สึกนะคะหรือว่าอยากให้อภัยใครคนใดคนหนึ่งที่ไม่เป็นพลังงานชาวราศีมังกรหรือคิดวนเวียนแต่กับเรื่องนะคะเขาเรื่องกับเขาคนนี้นะคะอยากให้อภัย นะหรือว่าเขาคนนั้นนะคะอาจจะไปเลือกคนอื่นแล้วก็ได้หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เราไปรู้สึกดีกับใครบางคนนะคะที่ไม่สามารถเอาความรู้สึกออกจากความคิดความรู้สึกของชาวราศีพฤษภได้นะคะมีพลังงานของการวนคิดวนไปเวียนมาหรือความรู้สึกนี้ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะอยู่ในความคิดความคำนึงหาอะไรของคุณก็แล้วแต่นะคะเอาล่ะเรามาดูนะคะตอนนี้ใจคุณนะในอดีตที่ผ่านไปแล้วนะคะใจคุณนะตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ9ดาบนะมีความเครียดคิดวิตกกังวลของเรื่องอะไรคะนอนไม่หลับนะอาจจะมีการฝันถึงนะคะหรือนะคะช่วงนี้อาจจะเครียดเรื่องเงินนะคะเรื่องงานเนาะอาจจะทำงานหนักเกินไปเงินไม่เข้าเท่าที่ควรก็ได้นะหรือยังยึดถือความรู้สึกของเขาคนนั้น บางคนนะคะบางกรณีนะคะอาจจะมีใครติดต่อสื่อสารกลับมาทางออนไลน์ทางโซเชียลนะคะมีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์คิดถึงความรักเก่าคิดถึงอดีตนะคะความรู้สึกนะคะที่เคยเครียดคิดวิตกกังวลยังเก็บนะคะนึกถึงบางทีฝันนะคะบางทีสถานการณ์เหตุการณ์มันผ่านไปแล้วแต่พอดีคุณฝันแล้วก็ตื่นขึ้นมานะคะคุณรู้สึกนะคะรู้สึกถึงเขาคนนั้นอีกมีพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่านะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้หรืออาจจะเป็นคนไทยก็แล้วแต่แต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะคะเอาละค่ะทีนี้เรามาดูว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราตอนนี้นะ King of Swords นะ เหมือนเป็นการอยากตัดสินใจอยากทำอะไรให้ชัดเจนนะคะมีอีโก้ใส่กันมีความห่วงใยจากเขาคนนั้นส่งพลังงานมาถึงคุณนะคะมันเหมือนว่าต่างคนต่างนั่งรอคอยเหรอคะ อาจจะโฟกัสการทำงานอาจจะโฟกัสความสำเร็จนะคะเอาความหวังกำลังใจการทำงานหรือนะของชาวพฤษภนะคะอาจจะเป็นแบบอย่างก็ได้เขารู้สึกเหมือนว่า กำลังใจพลังงานต่างๆนะคะบางสิ่งบางอย่างเนาะถามว่าเขานะอยากติดต่อกลับมาไหมหรือเขา ยังอยากที่อยากจะมีเราไหมเอาไว้คอยช่วยเหลือเขาไม่ว่าเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาเกี่ยวกับเรื่องงานหรือเรื่องอะไรความรู้สึกที่การเติมเต็มหัวใจเขาเขาอยากเก็บเราไว้เหมือนกันนะคะเป็นความรู้สึกเหมือนคนที่ อยู่ห่างไกลความรักที่เหมือนไม่ได้สมหวังความรักที่เหมือนไม่เป็นไปตามที่ใจเราต้องการแสดงว่ามีใครคนใดคนหนึ่งคอยช่วยเหลืออีกคนหนึ่งนะคะไม่ว่าทาง ความรู้สึกความรักที่ทุ่มเทไปไม่ความรักที่ให้ไปไม่ได้รับกลับคืนมาหรือส่งความรักความปรารถนาดีมาให้ถึงกันคือเหมือนว่าเรามีความรู้สึกหรือมีพลังงานมาถึงกันเฉยๆหรือบางคนก็อาจจะฝันถึงกันเขาฝันถึงคุณคุณฝันถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีความรู้สึกนะคะแต่จริงๆแล้วสถานการณ์จริงไม่ได้คุยกันแล้ว เอาล่ะนะคะทีนี้เรามาดูต่อว่า ข้อความรักที่เขาอยากจะบอกคุณเขาอยากบอกอะไรบ้างคะมีพลังงานของชาวราศีกุมชาวราศีมังกรนะ เขาบอกว่าอ่ะ เจ็ดไม้เท้านะ เจ็ดไม้เท้าต่อมานะ Justice นะมีพลังงานราศีตุลนะ Ace of Wands นะ Ace of Pentacles นะ สี่ถ้วย มันมีความไม่พึงพอใจในความสัมพันธ์ที่แรกเริ่มที่คุยกันนะคะมีการตัดสินใจบล็อกกันไปบล็อกความรู้สึกบล็อกไลน์บล็อก IG บล็อกสถานะบล็อกเฟซบล็อกอะไรก็แล้วแต่นะคือมันเป็นอย่างนี้หลายรอบแล้วนะคะใช้อารมณ์เหนือกว่าเหตุผลนะคะมีบางสิ่งบางอย่าง ที่เขาไม่ได้พึงพอใจในความสัมพันธ์เขายังถือความสัมพันธ์ไว้แต่มันเป็นความสัมพันธ์เล็กๆมันเหมือนเขาตัดสินใจว่าถ้าเกิดจะกลับมาติดต่อเริ่มต้นเดี๋ยวมันก็เหมือนเดิมอีกไหมมันมีบางสิ่งบางอย่างในอาจจะมีอีโก้ใส่กันอาจจะมีการไม่ลงรอยใน การตกลงอะไรก็แล้วแต่เนาะมันเป็นการคิดมากทางฝั่งเขาว่าเขาตัดสินใจแล้วล่ะถ้าเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวมันก็หยุดนิ่งเหมือนเดิมเดี๋ยวมันก็มีอารมณ์แบบมันเหมือนมีอารมณ์ใครบางคนเป็นอารมณ์ที่แบบเอาแต่ใจตัวเองหรือเป็นความอารมณ์ที่ความสัมพันธ์ที่เป็นเหมือนแบบเด็กๆอาจจะเป็นตัวคุณไหมนะคะชาวราศีพฤษภหรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูว่าคุณพฤษภนะอยากบอกอะไรเขาบ้างคะอยากฝากอะไรบอกเขานะ อยากฝากอะไรบอกเขา คุณจะฝากอะไรบอกเขาคะชาวสองว้าว Knight of Cup นะ โอ้ Four of Swords นะ The Days ยังมีความรักอยู่ตรงนี้ คนที่นิ่งเงียบหายไปนะ เธอตายไปจากฉันหรือยังนะคะถ้าเกิดว่ายังไม่มีพลังงานที่ตายจากโลกนี้ไปก็ติดต่อสื่อสารกลับมาได้นะคะยังรู้สึกถึงติดต่อทางโซเชียลออนไลน์มาได้เนาะอาจจะทักทายพูดคุยอะไรก็ได้เนาะ มันเหมือนคุณบอกว่า Queen of Pentacles คุณผู้ส่งนะบางคนมุ่งมั่นโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเพื่อจะสร้างความร่ำรวยความมั่นคงให้ตนเองก็จริงแต่คุณก็ลึกๆคุณรอเขาเหมือนกันคนเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยนะ สถานการณ์คือมันจบมันจากกันไปแล้วล่ะนะมันนิ่งเงียบแล้วก็หายกันไปจากชีวิต อยากได้การติดต่ออยากได้การสื่อสารตัวเขาก็เหมือนกันเขาก็อยากติดต่อสื่อสารมานะแต่เขารู้สึกเหมือนว่า ติดต่อสื่อสารแล้วจะไปยังไงต่อ ถ้าไปไม่ได้ก็เลยไม่ทักดีกว่าเนี่ยมันรู้สึกแบบนี้ เหมือนคุณเหมือนกันคุณรู้สึกเหมือนว่าความสัมพันธ์คนที่หายเงียบไปอะไรเงี้ยถ้าทักกลับมาแล้วแล้วจะเป็นยังไงต่อมันจะพัฒนาไหม มันเป็นแค่ความรู้สึกของเด็กๆอ่ะเด็กๆที่ถือแบบอยากจะทักความรู้สึกเล็กๆที่อยากจะทักเหมือนกันมันไม่ได้เป็นพลังงานที่แบบใหญ่ๆแบบว่าความรู้สึกที่มากแบบต้องทักให้ได้หรือต้องสามารถพัฒนาไปได้เพราะว่าคุณนะมองไปถึงในอนาคตนะชาวพฤษภเองนะคะอาจจะไปเกี่ยวข้องกับชาวราศีกุมชาวราศีตุล ชาวราศีพิจิกมังกรอะไรประมาณนี้ซึ่งเหมือนมีพลังงานที่เป็นคนธาตุลมหรือธาตุดินอะไรแบบนี้ที่ทำให้รู้สึกเขาความรู้สึกปรับเปลี่ยนไปเร็ววันนี้คิดอยากทักอีกวันหนึ่งก็ไม่ทักอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็หยุดนิ่งบางทีเขาก็นิ่งเขาไม่มีการเคลื่อนไหวนะคุณก็ไม่เคลื่อนไหวโฟกัสความสำเร็จโฟกัสงานเงินของแต่ละบุคคลไปใช้ชีวิตของตัวเองไปอะไรประมาณนี้มันเป็นเหมือนแบบ ต่างคนต่างมีอีโก้ใส่กันต่างคนต่างอยากประสบความสำเร็จซึ่ง คือความต้องการที่อยากจะมีกันและกันน่ะเหมือนอยากจะทักหรืออยากจะกลับมาเนี่ยคือมันยังน้อยเกินไปนะคะมันยังน้อยนะ เอาละค่ะพลังงานที่อ่านไปทั้งหมดทั้งใจคุณใจเขาหรือเขาจะบอกอะไรคุณหรือคุณจะบอกอะไรเขาเนี่ยมันเป็นพลังงานที่อาจจะสลับกันได้ไปสลับกันเอาเองนะเพื่อนๆที่รักเอาละค่ะมาดูต่อนะทีนี้ข้อความนะข้อความรักที่เราทำไว้100ข้อความนะเขาอยากบอกอะไรคะขอนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณมีหล่นออกมาเราเอาทั้งหมดเลยนะ เอาละค่ะถึงอยู่ไกลแต่ก็คิดถึงทุกเวลาที่ยังหายใจนะพี่คนไม่มีหัวใจคุณอาจจะไปคบกับคนที่อายุน้อยกว่าเยอะๆก็ได้นะคะเพลงซ่อนกลิ่นนะเพลงซ่อนกลิ่นไปฟังของปามี่เว้นดาวเดือนบนฟ้านอกนั้นฉันมอบให้เธอนะคะเขาบอกคุณแบบนี้นะคุณอยู่ในใจฉันอยู่ในใจแต่ไม่ได้อยู่ในชีวิตใช่ไหม เรารักกันอยู่ไหม ถามใครคะคุณตอบสิคะคนไม่มีหัวใจอย่างผมนั่นไงคนไม่มีหัวใจอย่างคุณนะ เอาละนะ ต่อมาคุณอยากฝากบอกอะไรเขาคะข้อความอะไรที่คุณอยากบอกนะคะขอให้นะคะ โอเค จริงๆนะหมออยากใช้เวลาในการสับให้พลังงานหล่นออกมาอะไรที่หล่นออกมาหมออยากเอาหมดเลย มันอยากบอกอะไรก็บอกไปเลยคุณอยากมีอะไรความในใจเพลงนะคนทางนั้นนะผมลิขิตเกิดขึ้นจากฟ้าการเวลาพิสูจน์รักเรานะโอเคต่อมาอะไรหล่นลงมาทั้งหมดเราจะอ่านทั้งหมดแหละนะทุกครั้งนะคะที่ข้อความเข้าฉันอยากให้เป็นข้อความจากเธอ พอดีลืมนะลืมพูดคำว่ารักออกไปนั่นแหละค่ะพอดีพลังงานชาวราศีพฤษภเป็นธาตุดินเนาะก็คือ ช้าๆบางทีก็ลืมช้าเกินไปรู้ตัวอีกทีเขาไปไหนแล้วไม่รู้อะไรแบบนี้นะคะ ฉันแกล้งมองไปรอบๆแต่จริงๆฉันมองหาคุณ นะแล้วก็หยุดทำร้ายผมสักทีหรือหยุดทำร้ายฉันสักทีเขาก็คือมาวิ่งในความรู้สึกของคุณอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมหรือเขามาอยู่ในหัวคุณตลอดเวลานั่นเองเนาะ ถามเขาสิคะไม่เหนื่อยบ้างเหรอวิ่งอยู่ในหัวใจฉันตลอดเวลาเลยเนี่ยเพลงนะคะสเตนะสากะแล้วก็ยังคิดถึงเสมอเสมออ่ะคุณให้เพลงเขา2เพลงแล้ว ความแตกต่างของสองเราไม่อาจกั้นหัวใจรักของผมได้หรือของฉันได้นะโอเคความแตกต่างก็ภาษาวัฒนธรรมศาสนาประเพณีอายุนะคะที่ตีกรอบความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะชาวพฤษภ ฉันอาจไม่ร้องไห้แต่ฉันเจ็บฉันอาจไม่พูดแต่ฉันรู้สึกนะคะคุณบอกแบบนี้ เกลียดตัวเองที่ยังรอเธออยู่ที่เดิม นะคะผมรู้ตัวช้าไปหรือว่าฉันรู้ตัวช้าไปอ่ะนั่นไงคะ กลับมาได้ไหม คิดถึงเธอทุกวัน คิดถึงคืนที่มีแต่เราสองว้าว เมื่อไรพี่จะออกไปจากหัวผมหรือเมื่อไรเธอจะออกไปจากหัวฉันอะไรประมาณนี้นะ อาจจะอยู่ไกลนะคะแต่ไม่หายไปไหนแน่นอนตัวคุณไม่หายไปไหนนะแต่ตัวเขาล่ะ แล้วเราจะได้พบกัน นะคะ ผมไม่มีวันลืมคุณหรือฉันไม่มีวันลืมคุณนะโอเคเป็นพลังงาน energy ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะถูกใจกันบ้างไหมโอเคนะคะทีนี้เรามาดูว่ามีราศีอะไรธาตุอะไร zodiac นะคะขอพลังงานนะ zodiac นะวัน ราศีธาตุนะคะไพ่ทาโร่จะมีมังกรกุม ตุลนะคะ พิจิกนะคะดาวศุกร์ดาวจันทร์อาจจะอยู่ประมาณนี้อ่ะ ขอไพ่นะคะ อ่ะธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู คนเกิดวันพฤหัส เป็นคนที่นะคะชอบพัฒนาตัวตนของกันและกันเนาะอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะหรือคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันสมัยเรียนก็ได้มีดาวอาทิตย์นะคะแสดงว่าตอนนี้คุณและเขาอาจจะประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานโดดเด่นเฉิดฉายหรือเป็นคนที่ดูโปรไฟล์ดีหรือเป็นคนที่ดูแบบ เวลาที่เดินเข้ามาเนี่ยปุ๊บคนนี้เดินเข้ามาในห้องประชุมปุ๊บก็คือเป็นคนที่ดูเด่นดูดีดูสง่านะอาจจะไม่จำเป็นต้องสวยมากหรือหล่อมากแต่เขาดูดีอ่ะลุคโปรไฟล์เขาอะนะ ราศีกุมนะ ธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะคนเกิดวันพฤหัสคนเกิดวันอาทิตย์นะคะแล้วก็คนเกิดวันเสาร์ ราศีกุม ดังต่อไปนี้นะ ไม่ว่าดาวศุกร์ดาวจันทร์เขาอะไรก็ได้นะขอคำแนะนำจากไพ่นิดหนึ่งคะ ชาวนะคะ ชาวราศีพฤษภนะเดือนเมษายนนะสิ่งที่คุณควรรู้อะไรบ้างคะเป็นคำแนะนำ guideline นะคะอาจจะเป็นจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะครูบาอาจารย์หรือจักรวาลหรือนะคะอะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งดีสิ่งไหนนะคะที่ดีต่อใจก็นำไปปรับนำปรับไปใช้นะคะแต่สิ่งไหนที่ไม่ดีหรือว่าไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรก็ปล่อยวางแล้วฟังแล้วผ่านเลยไปทิ้งไปนะคะ อยากได้ความแม่นยำนะคะชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะเป็นคำตอบหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยนะคะ30 นาที599 บาทขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นนะคะ การจัดเลขมงคลนะคะ คนรักเก่าติดต่อกลับมานะคะหรือเสริมการงานการเงินโชคลาภข้อ1นะคะก็คือจะเป็นอะไรที่นะคะ เยอะที่สุดนะเอาละค่ะเรามาดูกันเลยไพ่อะไรที่หล่นออกมาบ้างคะชาวราศีพฤษภไพ่บอกว่าดีมไกด์นะคะ ความฝันของคุณยังติดอยู่ในพันธนาการความรู้สึกนะเขาบอกว่าเรียนรู้ นะคะเรียนรู้กับความทุกข์เรียนรู้กับ การอยู่ในห้องมืดหรือเรียนรู้ เกี่ยวกับความฝันที่ว่าเราฝันไปหรืออะไรเนี่ยมันเป็นแบบความทุกข์หรือความเจ็บปวดหรืออะไรก็แล้วแต่มันเหมือนคุณกำลังอยากจะออกมาจากความทุกข์ความเจ็บปวดหรือวังวนอะไรบางสิ่งบางอย่างก็แล้วกันเนาะ teacher คุณอยากได้ครูหรือคุณอยากเป็นหรือบางทีคุณอาจจะเป็นครูนะคะเพื่อนะคะสอนผู้อื่นหรือคุณกำลังอยากจะเปิดประตูบานนั้นเพื่อต้อนรับสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆแสงสว่างที่จะนำทางชีวิตคุณไปหรือจะเปิดประตูบานนั้นเพื่อนะคะพบเจอใครบางคนน่ะเห็นไหม kitchen นะครอบครัวนะ kitchen คือคำว่าครอบครัวนั่นเองนะ Love นะคะความรู้สึกพลังงานสีเขียว เปิดประตูบานนั้นออกมานะคะอยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัวตัวเองแล้วก็มีพลังงานความรักคือรักตัวเองนะคะฟังเสียงจากหัวใจของคุณนะคะที่ผ่านกาลเวลาแต่ละคนแต่ละวัยแต่ละอายุแต่ละสถานะสภาพสังคมสภาพแวดล้อมหรืออะไรก็แล้วแต่ ฟังเสียงหัวใจของคุณเองนะคะฟังเสียงนะคะอะไรที่มันหล่อหลอมเป็นจิตใจจิตวิญญาณของคุณฟังเสียงตัวของคุณเองนะคะ กิฟต์ของฝันนะของฝันที่นะคะฟ้าจะประทานให้คุณเช่นอะไรความรักเงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณอยากจะได้มันนะ สิ่งที่นะคะที่จะได้มา มันมีไพ่หล่นมาทั้งหมดแสดงว่าเขาอยากบอก อย่าคิดว่านะคะอย่าคิดว่าความรักความทุกข์หรือสิ่งที่คุณพบเจอเนี่ยนะคะมันเหมือนคุณถือโลกนี้ไว้บางทีโลกอ่ะมันไม่เป็นหรือสถานะคนที่เข้ามาหรือความรักเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่ใจเราต้องการนะคะเราจะถือเราจะแบกความรู้สึกเหมือนเราแบบ เหมือนความรักหรือความทุกข์หรืออะไรเงี้ยเราแบกโลกไว้ไง นึกถึงคนที่แบบค้อมหลังแล้วก็แบกความรักแบกโลกหรือความทุกข์ครั้งนี้ไว้บนหลังแล้วก็เดินไปขึ้นบนภูเขา คุณจะรู้สึกถึงความเหนื่อยความหนัก10ไม้เท้า9ดาบอะไรเงี้ย แล้วก็The Devil เนี่ย นะ transformation นะการเกิดใหม่นะของแมลงปอที่จะแมลงปอที่จะโบยบินเนี่ยเห็นไหมไพ่ใบนี้กับ2ใบนี้มาเหมือนกันเลย teacher กับ school เห็นไหมแสดงว่าพลังงาน energy ของ คนที่คุณรู้จักนะชาวราศีพฤษภอาจจะเคยเรียนด้วยกันมานะคะ บางทีตอนนี้อาจจะเป็นครูบาอาจารย์หรือคุณกำลังสั่งสอนผู้อื่นอยู่ก็ได้หรือคุณเป็นผู้เรียนนะคะก็ได้นะคะสถานการณ์เหมือนว่านะคะ อยากได้ครูผู้รู้นะคะอยากได้คำตอบอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่แต่ละบุคคลไม่เหมือนกันบางคนจะอาจจะเป็นครูนะคะเพื่อสอนผู้อื่นบางคนอาจจะเป็นนักเรียนนะคะหรือสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่อยู่ในใจคุณเสมอๆเนี่ยคือคุณผ่านการเรียนมาด้วยกัน นะไม่ว่าจะไปเรียนกันตอนอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะแต่มันมีความรู้สึกเหมือนกันแตกต่างของวัยหรืออะไรก็แล้วแต่นะ โอเคนะคะท้ายที่สุดเนาะขอให้มีความสุขในการชมคลิปนะคะ จะดูดวงส่วนตัวจะจัดเลขมงคลแอดไลน์มาขอบคุณที่พร้อมโอนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ